สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะแป้งจะมารีวิว อัปเดตบ้านความลับใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะทุกคน ก็ในวันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยนะคะ นั่นก็คือ บ้านลอยอากาศด้วยลูกโป่งนะคะ ก็คือเป็นบ้านที่แป้งเนี่ยไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะคะทุกคนนี่เลย ตอนนี้แป้งก็ลอยอยู่กลางอากาศนะคะ ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีก้อนเมฆ มีพระอาทิตย์รายล้อมแบบนี้เลยนะคะ คือดีไซน์บ้านเนี่ยคือแบบบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบร้อยเต็มร้อยเลยนะ ดูแบบเขาเก็บรายละเอียดลูกโป่งแต่ละลูกมาเนี่ยสีก็คือไม่ซ้ำเลยนะคะทุกคน รายละเอียดลูกโป่งต่างๆเนี่ยก็คือสมจริงแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีก้อนเมฆ มีเป็นพระอาทิตย์แบบนี้นะคะ ท้องฟ้าก็จะลอยอยู่ประมาณนี้เลย นี่นะคะทุกคนแบบคือดีไซน์สวยมากๆเลยนะ แป้งชอบมากๆเลย นี่ก็จะเป็นใกล้ๆลูกโป่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเสาสัญญาณด้วยนะคะทุกคน เสาอินเทอร์เน็ต เสาสัญญาณทีวีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดตอนเด็กๆว่า ถ้าเราถือลูกโป่งหลายๆลูกเนี่ยเราอาจจะลอยขึ้นฟ้าได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยลูกโป่งเนี่ยเป็นแก๊สนะคะทุกคน ก็พวก ใช้แก๊สหรือว่าใช้ก๊าซอะไรเนี่ยเราก็จะไม่สามารถลอยขึ้นไปได้เนาะ เพราะว่าตัวมนุษย์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักกว่าลูกโป่ง นี่นะคะทุกคนข้างล่างก็จะเป็นพื้นโลกมนุษย์เลยนะ ก็จะเป็นติดกับอยู่บนทะเล อ่าตัวบ้านนะคะก็จะเป็นรูปทรงแบบเหมือนฝรั่งหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นระเบียง เห็นวิวท้องฟ้าใกล้ๆแบบนี้เลยนะ ก็จะมีแบบมีเป็นเป็นโทนอิฐนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นไม้ โทนพาสเทลนิดหน่อยนะคะ ให้ความอบอุ่นเนาะ เข้ามาในบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเห็นก็คือโซน ผิงไฟตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนก็กลางวันก็อาจจะร้อนมาก แบบร้อนสุดๆ ตอนกลางคืนก็อาจจะหนาวแบบหนาวมากๆเลยเนาะ เพราะว่าอยู่สูง อันนี้ก็คือห้องแรกนะคะ ก็คือห้องนอนเด็กนั่นเอง หรือว่าห้องนอนเบบีนั่นเองนะคะ ก็จะมีเตียงเบบี แล้วก็จะมีเป็นโซฟานอนแบบนี้อาจจะให้แบบคุณแม่มานั่งดูลูกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นแล้วก็ของเก็บแพมเพิร์สเก็บขวดนมอะไรต่างๆนะคะ นี่เลย ก็จะมีแบบเป็น มีผนังลายสายรุ้งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับเด็กๆ เหมาะกับเบบีมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือสำหรับโซนห้องแรกนั่นเองนะคะทุกคน ต่อมาตรงกลางของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ อันนี้ก็จะเอาไว้แบบรับแขกหรือนั่งคุยกับแขกหรือว่าจะนำเป็นที่กินข้าวห้องกินข้าวก็ได้นะคะทุกคน ส่วนห้องต่อมาอันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกแปรงฟันล้างหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครก พร้อมทิชชู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างกุชชี่ แล้วก็มีฝักบัวด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ติดข้างๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องทำอาหารนะคะ อันนี้ก็จะมีหม้อข้าวเปิดปิดได้ มีที่ล้างผักล้างจาน เตาแก๊สอะไรก็มีครบเลยนะ ข้างหลังก็จะมีหน้าต่างที่เห็นวิวก้อนเมฆท้องฟ้าแบบนี้เลย ต่อมานะคะ โซนนี้สวยมากๆเลยก็คือจะมีเปียโนสีขาวลูกคุณหนูแบบนี้เลยนะ เราเนี่ยสามารถเล่นได้จริงแล้วก็มีเสียงเพลงจริงด้วยนะคะทุกคน ตัวหน้าต่างเนี่ยก็คือเห็นวิวได้สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นเป็นห้องรับแขกนะคะ มีห้องรับแขกแล้วก็โต๊ะกินข้าวก็คือแบบโต๊ะเต็มบ้านเลยนะคะทุกคน ตัวบ้านจะเป็นชั้นเดียวนะ โซนต่อมาอันนี้จะเป็นโซนส่วนตัวหน่อยก็คือโซนดูข่าวต่างๆเนาะแบบมีข่าวดูทีวีดูหนังอะไรดู Netflix อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ต่อมาโซนสุดท้ายหรือว่าห้องสุดท้ายนะคะ ก็คือห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะมีห้องนอนเด็กแล้ว ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนผู้ใหญ่กันบ้างเนาะ ก็จะมีเตียง king size ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งใหญ่ๆนะคะ ถ้าให้เดาก็อาจจะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่นะทุกคน นี่นี่ก็จะมีหน้าต่างที่เห็นก้อนเมฆก้อนใหญ่เบ้อเร่อใกล้ๆแบบนี้เลยนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ ไอ ดี ก็จะเป็นสอง ไอ ดี ด้านล่างนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้าก็เข้าสอง ไอ ดี นี้ได้เลยนะ คลิปนี้แป้งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ